บัดนี้วันที่23เดือน2ปี68เป็นครั้งที่52เป็นวันคาที่ข้าพระเจ้านายุทธพงศ์มุณโรธขอถวายเสียงสดสัทยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังขยบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจีงข้าพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาาักคระพยัญชนะในบทสดอย่างตอนน่อเน,นื่องด้วยเถินบทที่1บทสดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวารสุอนตะลคันฉันตุเทวตาสัตยมังมุนิราชันสุนันตุสัคโมขะถางสักเฮกามีเตลุเปคีรสิคราตเตตันตริเกวิมาเนทีเประเทจะขามิตรุวนาคเนเกียวปตุมมิเกเตภุมมาจะยันตุเทวาชาลัทธาวิสเมียขะคันทัพนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจนังสัทวเมสุนันตุธรรมมาสวนรคารโอยัมปัฏฐนตาธรรมมาสวนรคารโอยัมปัฏฐนตาธรรมมาสวนรคารโร อาญามพระธันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตาอิมินาสกาเรนะพุทธ an ังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะทำบังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกลับพระรัตนตาอิอนุทงสมาสมปุทโระกภพพุทธมกรตามกนตพิวัฒน์มีสวัสดิ์คตวภพวตาหลวมธรรมนรงสามีสุปฏิปันโนภพวตโตสาวสังโฆสังคณามาี บทที่4บทสวดนามกกรสิทธิขถานโมตัสสะพคะวัโตนะโตสัมมาสัพพุทธัสสะนโมตัสสะพคะวัโตนะโตสัมมาสัพพุทธัสสะนโมตัสสะพคะวัโตนะโตสัมมาสัพพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณะขมนาปาเถรพุทธังสรณังกจามิธรรมังสรณังกจามิสังฆังสรณังกจามิทุติยัมเปรพุทธังสรณังกจามิทุติยัมเปธรรมังสรณังกจามิทุติยัมเปสังฆังสรณังกจามิเตติยัมเปพุทธังสรณังกจามิเตติยัมเปธรรมังสรณังกจามิเตติยัมเปสังฆังสรณังกจามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคถานัตทิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสดิเมหุรุสัพพทานัะทิเมสรนังอัญญทมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสดิเมหุรุสัพพทานัะทิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสดิเมหุรุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสูตังเอกังสัมปยัมพระขาวสเกสุวิหารติกาปีระวัตุสมิงหม่วันนีมาตาพิคุสังเขนสัตติงปัจจามันเตหิพิคุสเตหิสเปหิวะลันเตหิทัสสหิจโรกทัสทุหิเทวตาเยปุเยนสัสนิปิเตตหุนติปะขวันตัสสนาเยพิคุสังกันจ่า อาตโคยตุนังสัตยาวาสกัยกานังเทวานังเอตตาโคยเซียงโคภะควาสเกสุวิราติกับปิดวบตุสิงห์มาวันในเมหตาพิคุสังเขนังสัตยิปัญจมาเตหิพิคุสเตหิสัพเหวะรันเตหิตาสังหิจดโรกทัตุหิเทวตาเยปุเยนิสันิเมตตาหุนเตภะควาวันตาทัศนายพิคุสังคันจะยันุนาไมยัมปิเยนะภะควาเตนุมาสังกมยามาอุปสังกมิตวะภะควาตัวปสันติเกปเจคาถาปัสเยามาติอาตโคตาเทวตาเสยถาปินามาพระรวะปุริโสสามัตติตังวะปางภาษาเลยะะะสิตัวาภาัษา สตโคตาเทวตาพะควร์ตาอภิวัติตาวะเอกมันตังอันตังโสเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพะควรโตสันนิเกีมังคาถังอภาสิมหาสมัยโยปวนาสมิงเทวค่ายาสมาคตาอาคตามาอิมังธรรมะสมัยยัตคิตาเยวะอัปปาราติตาสังคันเตอะรโคอัปปาราเทวตาพะควรโตสันนิเกีมังคาถังอภาสิตาะพิขวูสมาตหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังคังสุสารถิวเนตานิขเยตวินสิยานิรัะขันติปันติตาเต อาตโหะปราเทวตาภควาโตสันติเกมังคาถังอาาสเจตวะคีรังเชตวะปริคายินตาคีรังโอหะจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทูตันตาติอาตโหะปราเทวตาภควาโตสันติเกมังคาถังอาพาสเยเกจิพุตังสารนังตะคาตาเสนาเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเตหังเทวกาญาปริบุลิสันติติอาตโหะภควาพิขวาเมเตสเยภูเยนะพิขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตา สันนิปริตตาโหนติตาคตาทัศนัยยะพิกุสังคันจะอเยปิเตพิกเวอเหตสุงติธรรมะธนังธารตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควกวนตรัเอตาปราเมเยเทวตาสันนิปริตตาเหสุงเสยธาปีนน้อยหังเอตาไรเยปิเตพิกเวอภิสันติอนาคามามธนังธารตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควกวนตรัเอตาปราเมเยวตาเทวเอตา ปะระมาเยวะเทวตาสัตวิทุกตัวพาวิสันติเสยถาปีม่ห่งเอตารหิอาจิกิสามิพิฆเวเทพกายนานังนามานิกินติสามิพิฆเวเทพกายนานังนามานิเทศสามิพิฆเวเทพกายนานังนามานิตังสรุดังศาสนา,าทุกกังนไมสิกโรุาปัสสามิเตเอวัมพันเตติเตโหพิภูมเพราวะว่าตัประจักษ์ตัวทงพะเขวะาเอตัทธว,วจะ สีโลับนุกัสสามิยตัพภุมาราธิสิตายะสิตาคินขปรัมพิทตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสารีนารโอมหังสาวิปุสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิราภโยปัสสเตยะตวาวะเนกาปิระวัตเวตโตอามันติสัตตาสาวกเกศาสเนนะเตเทวกายาปิกตาเตวิชานาตปิฆโวเตเจตบังกระดวงสุตวะพุทธศาสะันาง ตสัมปรหุยานังมนุสนังสัสสังอเปกสัตมาตคุสัสังอาสัตริงสัตังเอกสัสนัมนุสานัมัตสุอเปกนันทมาตคุงที่สัสสพุตตะอหุตันจะสัพพังพินใญ่เยาวกิตตวันจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนรเตเทวกายาพิกาเตวิชาณตาพิกขโบเยวังกินติยิสเมฆิราหีนุปุพสโภปัสตสัสาวยะขาภูมมาคปรบัตวที่มันโตชุตมมันโตวันนันมันโตเยสัสสนมโมานาิกมุภ

อิเจเตโสรสาสายาขานัตโตนิโนอิทิมนัตชิติมตโววันนะันตัวยสสิโนมุทมานาภิกกามิุนัสมิติงมนังเวสามิตรปัจสตายาขานันตโตนิโนอิทิมนโตชิติมนโววันนะันตัวยสิโนมุทมานาภิกามิคุนัสมติกมณังคุมพิโรราชคไยโกวปุตัสนิเวสนาภิโยนางสังสาสังยาขานางปริรูปาสติกุมพิโรราชคไยโกโสรปะคะสมิติงมนังปริมันจติสังราชตตระโทจปสสสติกันทพปานังทิปติมหาราชายะสิโสปุตตาปิตาสนมมา พิการมุมภุณราสมิติมานาะถถ้กขีนันจติสังราชาวิรุณหโหตัปภาษาสิกุมพันธนานาที่ปฏิมหาราชายาส,าสัสิโสปุตตาปิตาสัพโวอินธรรมานาคพปะราอิทิ่มันโตชิดมันโตวันนัมันโต,ววนตยาสาสิโนม,มุทม,มานาพิการมุมภุณราสมิติมานาะถ ปรจชิมันจติสังราชาวิรูปะโขภาษาตินาขันังที่ปฏิมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะโวินทมานามาภะราอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสินโมตมานาภิกขะมุงปุโคนาสัมปิติงวะนัมอุตรันจะทสังราชาคุเวโรตตาภาษาสติยะขันังที่ปฏิมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสสะโวินทมานามาภะราอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสัสินโมตมานาภิกขะมุงปุโคนาสัมปิติงวะนัม ปุริมาธิสังทัตระโททักกินในรุตนโกปชิเมนะวิรูปะโคคุเอโรอุตระลงธิสังจตารูเตมหาราชาสมันตาจตวรรทิสาทันทัตนมานาถังสุวรรณเอกปิรมัตเวเตสังมายาวิโนทาสอาคูวันเจนิกาสธามายากุเรนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหัจฉันทโนกาเมเสโทจะกินนุขันทุนิขันทุจะปนานโทปมันยุจะเทวสุโตจะมาตริจินตเสโนจะนคันตโพนโรราชาชนโอสปอ อาคูปัญจสิโคเจวติมพารูสุริวัจจะสายเอเตจันยิจรารชนุคันธภาสหาราชุพีมโมทมานาอภิกรรมองคุณาสมิติวันอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราธาตันชกการกรรมปราชัตราอาคูปายาคาสายาติปิยามุนาตรัตธาจะอาคูปนาคายัสสินโนเอราวันนมหานาโคสุปปะคาสมิติงวงศ์นามเยนาคราชเชสาสารันติทิพาสทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตจวนา วะนามัชปตาจิตาสุปนันอิติเตสนามาอภยันตานาขราชานามาสีสุปนาโตเขมมะมากาสีพุทโธสันหายวาจ a หิวบาวายันตานาคาสุปนาสารมณักังสุปุตังชิตาวชิระเถนะสัมุทังสุราสิตาวาตโรวาสวาเสตษฐีทิมัตโตยัสสินุการกัญชามาภิสมัยสุราธาวนเวขสาวิพจิติสุจิติจะปหาราโทนัมบุจิสหัสอตันจะสัพปริปุตตานังสัตเพเวโรจนามากาสันไอหิตวะพระริษเสนังราหูมะราหูพันธุปปาขมงสมโยธานิพันเตปิคุณอสุปติวันา อาโปจะเทวาปัทถีเตโชวาโยตถาขะมุงกุรณาวารุณาเทวาโสมโหเจยะสัสสหเมตตากรุณากายิกาอคูเทวาเยสัสินโนตเตรธากายัสเปนนตวันโนอิธิมันโตชุชิมันโตวันโนมันโตุเยสัสินโนมตมามาปิกามุมภูนาสิมิติโมนา เวทุจเทวะสาเริจาศมาจตุเวยามาจันทสุบริสัทเทวจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุบริสัทเทวสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตาวาโคมันทวราคารวสุนาวาสโวเสโทสโคปาขภรินทโทตเถเทธากายาสเพนนาตตะวันเองนุอิทิมันโตชุติมันโตวันหันวันโตยะสัตสินนมุธามาณพิกัมุบิกรุณสมิตงวณัม อถาครูสาภูเทวชรมาคีสิขาเทวิตริตกาจะโรชาจะอุมมะปุพ ah ah no ัน bon ิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะเนชการสุรยะรุจิราอาหัอาหัวสัมเนสีโนสเทเทสะกายาสัพเพนะนัตต่วันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตเยชัสสิโนมุตมานาปิกามงบิกุณาสัมมิงวนา สมานาหมาสมานามานุสสามนุสุตมะคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาถาคูปารโยเทวเยจโรอิตวะสิโนปารคามาปารคาอาคูเทวายสัสสินโนเสเตธากายัสสเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุนิมันโตวันนะวันโตยสัสสินโนโมทามานาปิกามุปิขุลัสมิติมวนา สุการุมหารุณาคูเวฆนาสาสหโอทาตะคายาปัมโมขาอาคูเทววิจักขณาสธามัตตหาระคะชามิสกัจจายาสัสสินโนธนายังอาขาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติเตเทระกายาสเปนะตะวันิโนอิธิมันโตุชนิมันโตวันนาวันโตเยสสัตสินโนมุทะมานาภิกขะโมบิุณนสัมปิติพวนาเคมีอาตุสิตายามกะตะกาจัจยัสสัตสินโนกัมพิตะการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูทาคูปะรนิมิตาเตเสเตระกายาสเปนะตะวันิโนอิธิมันโตุชนิมันโตวันนาวันโตเยสสโนนมมมะาาปิิกุุบณสัมิิตวน สถเตเทพนิกายสัพเพนันต่วันิโนอามันวิญญนณอคันชงเยจันเยติสาสหะตาบาวุตชาติมังคีลาโอขตินัมนาสวรรคตะเคมุขตรังนาคังจันทังวสิตาติตักสุภามาปนมาโตจัปุตตาอิธิมัโตสาหะสันนังกุมารโอติโสจะจับโสบัคาสมิติงว่านางสาหะสภามะโรกานางมามามหาภามาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมักกายโยเยสัสิโสตเจตตอิตระอาโคปเจกกวัชวตินนเตสัจปัชโตอาคาหิโตปริวาริโตเตจสัพเพยพิกเตสิเตเทเวสภามะเกมาาาเสนิกมีป ปัสสะการนาสมันที่ยังเอตักันนาทาพันธาธาราเคนะพันตุมาถัวสมันตาปริวาริธรรมมามุจิตโกจิยังอิติตธรมหาเสนกันหาเสนาเพสยิปานิณาตะมาจะสรังกตวานาเพระวังยถาปุสโกมโคธนยยันโตชวิสุโคตถาโสปจุถาวติสกุโธอศัมเสตันจะสะพังปิญญาเยยวคิดตวจคุมาตโตอมตยิสัทธาสวสาวเกศาเสนระเตเตมารเสนาพิกันตาเตวิชานาตพิกโวเตจตรมมะกระดงสุตะวพุทธศาสนาวตราเคหปากามุงในสังรมังปีชยงสเพวิทสังาม ปุ่ยอาทิตายยาสั้นสีนโมทันติสาพุตรีสับสาวกาเทชเนื้อสุตเตบทที่แปดบทสดธรรมจักรกับป๋าวัฒนาสูตร เอกเมสุตังเอกังสมัยยัพระวาพารานัสียงวิหารติิปตะเมิายตาตะโคพระวปัญจวัคคีย์ิขวมันเตเวเมพิขวอันตาปปิเเทนานเสวิตาพระโยจาย่งกับเมสุกามสุนกนโยโคหินกบมโตุชนิโกอนาริโยนสนิโตโยจัยังอันตะกรมดานุโยโคตุโคอนาริโยนสนิโตเอเตพิขวอุปโคเตยปะามชิมาปฏิปทาตัตาเตนัมสัมปตะจัุการนียะกรณารณีอุปสมัยพิญญาสัมปะยนิปญาสังวัตัต ข้อไซที่นามสมาธิสมะสัโปสมาวจจสมกามโตสมาชิบวสมยมสมัสติสมาสมาธิอย่างข้อที่เขวมชิมาปฏิปัาราทัศนงสัมปทจกุกรณียานกรณีอสมาญยานิยานัสัมปทาจินิพานยสัมวัตติทังโคปนัิเขวุข้างในสัจจังทารปิตุขะชราปิทุขะมรณะัปปิทุขงโสขปิเทวทุกขโรมารสุปายาสาปิทุขะปเยสัมปโยคดุขปิเยวิปโยคดุขโยยปิชาณะปิตามปิทุขะสังกิเตนะปานจุวาฐานะขันธาตุ นั่นที่ราค้สักตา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 พี่นั่นที่นิสัยที่ตังการมตนะภุทธะตนะพิพุทธะตนะอีต่างโ้อประทัพิฆเวทุกข์ขนนิโรธเดสัจจังโยตัสสะศยีปัตนะยีสิสจะวิระขะนนิโรธจาโขบันนิสัะโคมุติอนันตโยอีต่างโ้อประทัพิฆเวทุกข์ขนิโรธค้าไม่นิปฏิปตาเดีสัจจังยามเมืออังค์ขี่โกมัคโยที่ตังสัมมารติสัมมาสังคโพสัมมาวจจะสัมมาคมันโตสัมมาชีวะสัมมาวิมุสัมมาสติสัมมาสมาธิ

อุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมณ์กอุตปาธิตังคบปนิธานทุกขสมถะโยริสัจจังพระหันตัปันิเมิภิโขเวปุเปนะนโนสตีธามิจักุนปาริยานังอุตปาธิปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมณ์กอุตปาธิตังคบปนิธานทุกขสมถะโยริสัจจังทระพิณันติเมิภิโขเวปุเปนะนโนสตีธามิจักุนปาริยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมณ์กอุตปาธิตาทุกันิโรธโอรสัจจังเตเมิโภเกขะเตธัมจุวปาาิยนัง

bisa dapat dapat bisapati pati kami sawi bisapati su sasu pri watang Tawarasa karangnya tak butang jalan rasana dan sui sutangku Sini putar wang, piku es, Ruke kero, kesa, baca, nosa, yu, tenang, sama, sambut, rimu, sambut, upat, jasin, nyatu, cekop, piku, mesu Jatuh suri saja su Iwan tipe rewatan nomor sekarang jatuh putan jalan rasa nang suwi sutan oh si jatuh hampir wes tipe kero ke samara ke sapa sasa sama seperti abis amputu obat dan jasin jalan jaman emet rasa nang urpa di kubam emu ti jaman tima syati na pura pukuti tapi wajah pukau ata mana apa jaman kiat pikuk maka persidang penantu imas seming jaman wajah kalamas seming panjaman ya sama toko nang jasa wira sang วีระชางวีตมารังธรรมจากคุณพทยกิจสมุยทรมสภานิรธรรมิปวติเตชกตารมตะเกูมาเทวสัมสมตาารณิสิตะนมีคาตายตระงธรรมจากคปติวติยสมนนวะมณีนวะเทวีนวะมรนวะมุนาวกินเจวุลกสมมเต ุานางเทวนางสัตตังสตวะจตุมหาราชิกาเทวสัตมุสาบสงจตุมหาราชิกานังเทวนางสัตตังสตวะตาวติงสัตเทวสัตมุสาสุตาวติงสันังเทวนางสัตตังสตวะยามาเทวสัตมุสาสยามานังเทวนางสัตตังสตวะตุสิตาเทวสัตมุสาบสตุสิตานังเทวนางสัตตังสตวะนิมารตีเทวสัตมุสาบสงนิมารตีนังเทวนางสัตตังสตวะปรณีมิสวสวัตติเทวสัตมนุสสับสงปรณีมิสวะสวัติ ang samli na wapa mani na wasi bina wapa mani na wapa muna wakin ang siwa doka sa minte. Iti hati na kanina tayo na mute na yawa pa maro kasa to apukan sa sasi ro kata susang kapi sa makambi sa mawesi apa manlo cha ora ro opa so ro ke patura atako pa upa uta nang uta ni si anja siwa tapo iti itang iya samato konan nyo sa anja konan tawe wana mang ho si iti บทที่กาพุทธานสติอิสปสภขวะราัมมาสมุทโวิชัยนสัมปันโสุตโรกวิทูนุตระิยธรรมสาธิสัตถะเทวานุสาุโธขวะเตมบทที่ธรรมานุสติสากขตวะตัธรรมสติกการโกเอปบโกปะญญโกปปจตังเวทิตาภูมวิตบทที่สารุสติสุปฏิปันโนขวะตสาสังโฆชุปฏิปันโนขวะโตสาวสังโฆยปฏิปันโนขวะตสสังโฆสามีจิปิปันโนปขวะโตสาวสังโฆยิทธินตนาิุ บทที่สาวสามก็ต่วภาษกกตวาวพุทธระตนังอุสธรังอุตมังวรังปาริหิตังเทวุนุสานังพุทธเตชะนัสโตินานัสสันตุปต่วภสัพเพทุขาวุปสมิณุเตสะกต่าวธรรมรัตนังอุสธรังอุตมังวรังปาริลาหุปสมิณังธรรมเตชะนัสโตินานัสสันตุปต่วภสัพเพยะยาวุปสมิณุเตสะกตวาสังคารัตนังอุสธรังอุตมังวรังอาหุเนยังปาวุเนยังสังเตชะนัสโตินานัสสันตุปต่วภสัพเพลขาวุปสมิณุเตบทที่สิบสามพระคาถาชินนัมชอน ชื่าสนาขตพุทธเชิวามารสวานักรพรรดิจักรพรรสรงเยาวีสุนราชปัตนห์ราตโยบุตรอัติสนาจกรสเปบิติตามแห่ติกเตมุริสาสิเสปติตเมหุรพุทธธรมโิโรจเนซังโคปิติตโตเมหรสภุณกโรตเยเมรุโตสริปุตจักิเนโคตันโยปิปะขสมิโมคะโนจาวะเมฆักิเนสวรรณิเหังอสงาันทาราบุคตจักรมานาโมภาสงอมสุรเกเกสตโตปิปัสสิสุริโยปังกโรนิสินโนสุโต มิสินโนซิทัมปนโนโซปิโตมิโพโคโกมารักษาโพเทโรมเฮสิจตวัสโคโซไมฮังวัดเนนนิจังปฏิทัสสิคุณากรบุญโนคริมาลุจุปารินันทศิวเดชตาปเจียมเฌอตานราติติรกรรมมาเสสซาสิติมหาเทราปิชิตาสินาซาบกไกตัสติมหาเทราสิตาปนตุชินโนลาซาชาลันตาสิลาเตเชน่าเชนามังขมังเชิสันติตารตระังปุรโตปุระโตอาศิด Nak kini mei ta sudakan na cakang pa ceto asiwa mei kurima na kang kata mo ra pati tanda ata na tiya sudakan angka siya nang asi sesa pa kala senti ta si nanana urusang kita setapakan orang kata dan sesa wina yang yang tua dan rasih na tae saus to mei sikit jena sadra sembuh dapat sa re dapat macam dari sadra di untuk bangsa pete bursa sa fa i tia suku to sura kochi cina no pabena si tu bato bata mano pabena si ta reseng ko sa kano pabena si tanta sa pa to Boteh sebohso apa hong maaka apa hong sah sama pini menesabut tentang kimeh karang uti kita tanah tidak mungkin nasi dah bomun itu tentang esa boteh mangkrani marah titik aman picutia saparate koran pada anak tapi dinasi dah bomun itu tentang esa boteh mangkrani narakin ini mata putan tawa kita kamisani bosur harum nantame tampuk saya kebun dinasi

สัจจวิหานยมติสัจกะวัตเกี่ยวกับทั้งหมดแต่เรปิม่ด้มาางดอันติอันดับตัางปัญญาปทิปัจจัยทศชิดาวมุนีโตตันเตสะพูตุเจชมากรานีนันทวัตบรรดาพุชะคามิพุตังม่หิติผูเตนเทตะพุชะเกณฑ์นัสมาปยัญตุอิทุสเวอิทุปเทสวิธีนาชิตาวมุนีโตตันเตสะสะพูตุเจชมากรานีทุขาติติพุชะเกณฑนัสุทัตตัถังพัมมังวิสุทธิชุติมินติปกาพิธานังยานาเกษตรนวิธีนาชิตาวมุนีโตตันเตสะพูตุเจมรช Eh tapi putas siang mang kara kata hayo waja nori nori nesarate yang petanti kita wanan ega wibitani tuh patawani moh kah sukan ika mayor na sapa nyomah kah ronik wana toh itaia sapa padi na pura etawa paremi sapa mang ete nasitawa ya mure sa nanti wata no ewang tawa misa yohoi si Jesus cemang Pokraya parang siapa nang kesisia tapi pokrea pesekia sapa putanang akapato pemurati surang katan sumang karaang sumbak batang suhu titang suka no so petakinang kaya petakinang petakinang peniti petakinang

บทที่15ปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเบขเดโพธิขเดตาหิงตาหิงตาธรรมะนาณนนภะวัตตุบุชิตาสดิงกอรณเตห์ธวิรารนามันเรเชิดาจัมชัดนาวกาจิปิกระบสารมิกาธานาปฏิอุปัสการข้ามจัตเทสานิขมาจิอิสราสัพพานาผตาสุกิตาปวันตุเตชราพุชัยเยปิจานาสรัพวันรังสีชาตาระโบวัปาติกาใิงานการทำบารมีจิตเตสิภัปิตุกะสกนุรุสังพยาม Hatu tirang sedang tamu tamu teraja ku kara asam tu sama kuat ayat cik itaya cak amir akan tu sampai bintam cari nombor sampah punya mata sana untuk sampai bintam nombor tu sama sama sento kare sewa bawa satu buat di bawa ya mata pita atau Nijang ni cang rancang tipu tukang iman tu minat บทที่สิบหกเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปัตตาชนีทุกขาพยาปัตตาชนีพยาโสกปัตตาชนีโสกหุ่นตุสเปริบปานิโนเอตาวิตาจะไมิสัมปตังปุญญาสัมปตังสเปเทวานุปัตตุสัพสัมปติสิธิยาธนานาธัตุสัตาเยสีลังรักขันตุสัพตาภาวนปิรนตะหุนตุขันชนตุเทวตากถาบทที่สิบเจ็ดสุ망คระคาถาหุนตุสัพพังสุมังคระละขันตุสัพเทวตาสัพปุถานุภาเวนะโสติหุ่นตุนี้รันตระหุตุสัพพังสุมังคระละขันตุสัพเทวตาสััััพพะาานนนนุุุภเวโสสตตติหรรง

สัพเพพุตรประปตตปจิกานันเจียงพระรัตนนันจเตชะนราขามธรรมิสะปุสัพเพพุตะประปตตปจิกานันเจียงพระรัตนนันเตะนปัพุตะปราปตตปจิกานัเียงพระรัตนันเตชนราขามสะสด้วยอนุด้วยอนุภาพแห่างสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงการบูชาพัฒนาตายด้วยการสวดสัยาบทสวดมนพระสุภริศและคาถาเ่านี้ขอความสุขสวัสดีจุเกิดมีข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้้มจะทุกข์ภัยทังปวงและขอข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและ จ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอเศรษฐีเดยนยอเศรษฐีเดยนว่าโคปกไก่ตะรดจนถึงวัตถุมงคลพระโพธิสัตว์ผืนสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพของพระปฏิจจสมเุทตสีตุกการเทิดสาธุ